สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาถ่ายอันแม่น้องมีบุญให้เบิ่งเนาะจ้านี่ นี่เด้อจ้าพี่น้องแผล แผลที่ผ่าตัดจ้าพี่น้องนี่แหละแผลที่เพิ่นผ่าเอาลูกออกเนาะ นี่แหละจ้าคือแม่น้องมีบุญ ซื้อจักรแหลนจ้า งัวตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่มื้อออกเลยเนาะจ้า เป็นงัวอยู่ในคอกจ้าลูกแรก แต่ว่าตอนคลอดน่ะเพิ่นบ่ได้เจ็บท้องเนาะจ้าแต่ว่าถุง เวลานอนน่ะถุงน้ำคร่ำเพิ่นออกมาก่อนนะจ้าเนาะ ก็เลยได้ผ่าออกนั่นล่ะจ้า ฮู้ฮู้ เลี้ยงมาตั้งแต่มื้อเกิดจ้ะแล่นนำก้น ฮู้แรง ก็มาถ่าย ให้เบิ่งเนาะจ้านี่คือแม่น้องมีบุญเนาะ จ้ะ เป็นงัวแม่แม่สาวจ้ะลูกแรกเนาะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องอยากเห็น ว่าแม่น้องมีบุญเป็นโตจั่งใด นี่ล่ะจ้าแม่น้องมีบุญเนาะ มาถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าแผลทางในก็ยังบ่รู้ว่าแผลเพิ่นดีบ่จ้ะมันเป็นคือหนองไหลออกมาแหมจ้ะ หรืออักเสบหรือเป็นหยังก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใกล้สิได้ตัดไหมล่ะจ้ะเพิ่นว่าให้สองอาทิตย์ให้ตัดไหม ก็ได้อาทิตย์กว่าแล้วใกล้สิได้ตัดไหมล่ะจ้ะพี่น้อง พู้นหมู่เพิ่นอยู่พู้นเอาไว้คนละหม้อง ย้านเขาซนย้านถูกแผลเพิ่นฉีกย้าน อันนี้เนาะจ้ะก็เลย เอาไว้เพียงคนละกองเนาะเดี๋ยวก็ปล่อยไปเลี้ยงแล้วจ้ะ ให้คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาถ่ายแม่น้องมีบุญให้เบิ่งซื่อๆสิปล่อยเพิ่นไปกินหญ้าแล้วจ้าบัดนี้ สวัสดีจ้า